ภาพที่เห็นนะครับเป็นภาพของเส้นผมที่ขึ้นมาใหม่ของคุณธัญพรนะครับ เป็นภาพลูกผมเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งลูกผมเนี่ยเกิดจากการใช้แชมพู Havilah ลองดูนะครับว่าคุณธัญพรเขียนคำวิจารณ์ให้ Havilah ว่าอย่างไรบ้าง เมื่อช่วงธันวาปี 61 ผมร่วงหนักมาก ลองใช้ยาสระผมมาหลายยี่ห้อ จนมาเจอคนรีวิวใน YouTube จึงตัดสินใจลองซื้อมาใช้ช่วงเมษายน 62 หลังจากใช้ได้เดือนกว่าๆ ผมจากที่ร่วงวันละเกือบ100เส้นต่อวันร่วงลดลงเหลือ 20-30 เส้น และมีผมใหม่ขึ้นเรื่อยๆ ไม่เครียดเรื่องผมแล้วค่ะ ปัจจุบันก็ยังใช้ยอมรับว่าราคาค่อนข้างสูงสำหรับเรา แต่ผลที่ได้รับเป็นที่น่าพอใจค่ะ อยากให้คนที่มีปัญหาเหมือนกันได้ลองใช้ดูนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณธัญพรนะครับที่ช่วยส่งรูปมาให้แล้วก็เขียนคำวิจารณ์มาให้ ใครที่ประสบปัญหาผมร่วงอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิง หรือว่าเป็นวัยรุ่นผู้ใหญ่ผู้สูงอายุนะครับ สามารถใช้ Havilah ได้ผลเหมือนกันนะครับ Havilah เป็นสูตรสมุนไพรสกัดสด ซึ่งสกัดจากสมุนไพรจากธรรมชาติ เพราะฉะนั้นจะปลอดภัยแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียง แล้วก็เป็นสูตรเดียวด้วยที่สามารถที่จะลดผมร่วงและช่วยให้ผมขึ้นใหม่ได้จริงๆสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์มาที่คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมกับทีมงาน Havilah จะมาช่วยกันตอบครับ
Havilah ฮาวิลา ผมจะอยู่เคียงข้างคุณ